ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่ฮักแพง ทุกหม่องทุกเจนะคะทุกมุมของโลกนะคะมื้อนี้ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลิงลีคนผู้หายนะคะมื้อนี้ ลิงลีกันได้มาอยู่ ท่าวัด ไอ้โพธิ์ศรีบ้านสมปอยนะคะ คือนี่ คือหม่องนี้เป็น ที่เชื่อกันว่าเป็นหอเป็นโฮงของ องค์พญานาคอีกหม่องหนึ่งหม่องสำคัญเนาะค่ะ นี่ก็สิมาถ่ายทอด ตำนานพญานาคริมฝั่งโขงนะคะมื้อนี้นี่ก็ขออนุญาตบาดคำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บ่ว่าสิเป็น องค์พญานาคเนาะค่ะ ที่นี่ก็บ่ได้มาลบหลู่หรือว่า อันนี้แต่อย่างใดเนาะค่ะแต่สิมา ถ่ายทอด ความเป็นมาของ ตำนานพญานาคริมฝั่งโขงนะคะ ติดตามชมค่ะ
งาม อยาก มันอยากมืดๆเด้อเพราะว่ามันสะท้อน
ค่ะแต่ก่อนนี่ โควิดยังบ่ได้มา ครองโลกเฮานี่เนาะค่ะ ช่วงห่อข้าว ไอ้สากนี่ ก็สิมีแข่งเรือ ฝีพายบ่เกิน10คนเนาะค่ะเป็นเพิ่นเอิ้นเรือตู้เนาะค่ะ ก็สิมีแข่งเรือเนาะค่ะมีไหลเรือไฟ ยามกลางคืนก็สิมีลอยกระทงสายนะคะสิเป็น ภาพที่สวยงามนะคะเป็นประเพณีอย่างหนึ่งของ ทางลุ่มน้ำโขงเฮานะคะทางวัดบ้านสมปอยเพิ่นจัดขึ้นทุกปีทุกปีเนาะค่ะก็สิมีแขกบ้านแขกเมืองมาชม ไหลเรือไฟใน ภายใน10หมู่บ้านก็สิเฮ็ด เรือไฟเข้าประกวดนะคะ กลางคืนนี่ก็สิเป็นเรือไฟ ไหลคือมีการประกวด มีการปล่อยเรือไฟเนาะในเทศกาลห่อข้าวสาก แต่ว่าเนื่องจากโควิดมานี่ก็งดประเพณีนี่ไปเนาะค่ะ บ่ฮู้ว่าอีกนานเท่าใดสิได้ชมอีกเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีแข่งเรือเนาะค่ะ แข่ง ก็เป็นอีกประเพณีหนึ่งเนาะค่ะ ที่ขึ้นชื่อของทางลุ่มน้ำโขงเฮาเนาะค่ะ ค่ะ นอกจากสิมีการไหลเรือไฟแล้วเนาะค่ะ ก็สิมีประเพณีลอยกระทงสายเนาะ คือสิมีกระทงน้อยๆ เนาะค่ะ ส่ำอุ้งมือเนาะค่ะ สิเป็น ก็สิปล่อยเป็นสายเป็นสายลงมาเนาะค่ะ เป็นกลางคืนนี่สิมีเป็นแสงไฟเป็นสายลงตามลำน้ำโขงเนาะ เป็นภาพสวยงามเนาะ แต่นี่ก็เสียดายเนาะค่ะ ก็มาพ้อกันช้าไปเนาะค่ะ แต่ก็สิมีอีกอยู่นะคะ ในโอกาสข้างหน้า ในที่เหตุการณ์บ้านเมืองเข้าสู่ภาวะปกติ นี่ก็สินำเสนอประเพณีอันดีงามของชาวลุ่มน้ำโขงเฮามาให้พี่น้องเฮาชมคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่คือความเป็นมาโดยย่อๆ ของทางไอ้ลุ่มน้ำโขงเฮาเนาะค่ะ ค่ะ มื้อโอกาสว่างๆ เนาะค่ะ นี่ก็สินำภาพที่เคยนำเสนอไปทางเฟซบุ๊กเนาะค่ะ คือการมาบันทึกภาพการไหลเรือไฟเนาะค่ะ นี่ก็สิไปค้นหาอยู่เนาะค่ะ สิเอาความสวยงามนี้มาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ รวมถึงไอ้กระทงสายเนาะค่ะ บางปีแต่ก่อนเพิ่นก็จัดงานลอยกระทงคือกันนะคะ โดยการประกวดกระทงใหญ่กระทงยักษ์นะคะ เมื่อหลายปีที่แล้ว ค่ะ นี่เป็นเขื่อนริมโขง อยู่หน้าวัดโพธิ์ศรี บ้านส้มป่อย ตำบลนาสีนวล อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารนะคะ ค่ะนี่คือองค์พญาศรีมุกดามหามุนีนิลปานาคราชเนาะค่ะเป็น องค์พญานาคอยู่ บนภู มโนรมนะคะวัดรอยพระบาทภูมโนรมนะคะนี่คือ องค์พญานาคที่ลิลี่เคย พาไปกราบไหว้นะคะนี่คือองค์พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชเนาะค่ะทางแก่งกระเบาอำเภอบ้านใหญ่เนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้นี่กำลังพาไป ทางทิศเหนือเนาะของ ริมโขงนะคะ ซึ่งที่ ลิลลี่สิพาไปนี่ เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งเนาะค่ะ ที่สิเว้าถึงประวัติ ความเป็นมาของตำนานพญานาคเนาะค่ะ ค่ะ ในทางผ่านไปก็สิมี บรรดา แบ้เนาะค่ะ ที่นี่เคยพาไปชมเมื่อหลายเดือนก่อนนะคะ เจ้าของเพิ่นกำลังต้อน เข้าบ้านนะคะ ก็ไปอยู่ใน ท่าน้ำของเพิ่นเองนะคะ ตอนนี้เพิ่น พวกแบ้กำลังสิมาเข้าสวนคนอื่นเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ ไล่เก็บภาพนะคะ ค่ะ เจ้าของเพิ่นว่า ต้องซื้อขนม ข้าวเกรียบกุ้งนะคะ มา จั่งสิได้จับเพิ่นเนาะค่ะ ถ้ามีขนมนี่สิจับเพิ่นได้ง่ายๆ แต่นี่ก็ลืมซื้อไปเนาะค่ะ ว่าตัวเองสิบ่ได้มาทางนี้เนาะค่ะ ค่ะ โอกาสหน้าลิลลี่สิพา พี่น้องมานั่งกิน ตำบักหุ่งอยู่ ในเถียงน้อยริมโขงนี่เนาะค่ะเนาะ คุยกันแล้วกับเจ๊ฟ้านะคะ สิมา พามานั่งกินอยู่หม่องนี้เนาะค่ะ ค่ะลมแฮงอีหลีนะคะพี่น้อง นี่คือจุดสำคัญจุดหนึ่งนะคะ เอิ้นว่าท่าหินแตกเนาะค่ะ ตรงนี้แต่เมื่อก่อนก็เป็นป่าหกเหือเนาะค่ะ คือพ่อตาทวดคนหลีคนหนึ่งที่ชื่อว่าพ่อตาผุยนี่ เพิ่นก็มาจับควายได้อยู่หม่องนี้เนาะค่ะ ควายนี่เลาะกินหญ้าอยู่ตามริมโขงนี่ โดยที่ไผก็จับบ่ได้นะคะ เป็นควายที่สนเข้าด้วยหวายเนาะค่ะ แล้วก็แขนเกาะตรงคอโดยไม้ไผ่เนาะค่ะ อันนี้คือพ่อตาผุยพ่อตาทวดของลิลลี่คนหนึ่งนี่เพิ่นเป็นคนมีวิชาอาคมนะคะ คนสมัยโบราณนะคะ ซึ่งคนอื่นสิจับบ่ได้เนาะค่ะ แต่เพิ่นก็จับควายตัวนี้ได้ แล้วเพิ่นก็เอาไปไถนาเนาะค่ะ ไปไถนาจนแล้ว โดยที่ควายตัวนี้บ่มีเมื่อยนะคะ เป็นควายที่พิเศษนะคะ ปกติควายไถนาเพิ่นก็ได้นิดๆ เพิ่นก็ผู้เจ้าของก็สิพาพักเมื่อย พากินหญ้ากินน้ำ อาบน้ำอาบในเนาะ แต่นี่ควายตัวนี้เฮ็ดนาเบิดเป็นทุ่งเนาะค่ะ บ่มีเมื่อย พอพ่อตาผุยก็เอาไปผูกแมบน้ำนอนน้ำอยู่ในฮ่องน้อยๆเนาะค่ะ ก็ปรากฏว่าพอตาผุยไปเบิ่งแล้ว ก็เป็นควายใหญ่ๆเต็มฮ่องเนาะค่ะ ก็เป็นตัวสีเขียวๆ พ่อตาผุยก็ฮู้แล้วนะคะว่าเป็นบ่แม่นควายธรรมดาเนาะค่ะ พ่อตาผุยก็เลยเฮ็ดนาแล้ว พ่อตาผุยก็เลยบอกว่าสิพาไปกินหญ้าอยู่หลังภูนะ ลาวก็เอาควาย เพิ่นก็เอาควายตัวนี้ไปปล่อยไว้อยู่หลังภู เพิ่นก็กลับลงมาเนาะค่ะ ผลปรากฏว่าเพิ่นไปลงทางท่าทางอำเภอดอนตาลเนาะค่ะ เป็นท่าที่เป็นวังของพญานาคอีก มีเขากล่าวไว้ว่าเพิ่นมีคนเพิ่นไปสิงคนว่ามาเฮ็ดนาซอยเขาจนแล้วนะ เขาเอาไปปล่อยอยู่ภูเพิ่นน่ะ จนหาทางมาเกือบบ่ได้เพิ่นน่ะ ค่ะ นี่คือตำนานนะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นพญานาคแปลงเป็นควายมา นี่คือเรื่องจริงนะคะ ค่ะแต่ก่อนนะคะนี่คือ ยายแม่ของลิลลี่เป็นคนเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ แต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เว้าหลายคนอยู่อันนี้คือยายแม่ก็ เสริมให้ฟังอีกทีหนึ่งตอนที่ยายแม่ยังจำความได้ยายแม่ว่า สมัยก่อนนี่ สิมี ไอ้ทางเมืองลุ่มเนาะค่ะเมืองบาดาลนี่เพิ่นสิขึ้นมา เวลา ไทบ้าน เพิ่น มีหยังเครื่องตำหูกตำฝ้ายเนาะค่ะคือเป็นหลาเป็นอิ่ว เป็นผ้าบ่เขามีดบ่คมหยังต่างๆเนาะค่ะ ก็สิมาวางไว้ตรงน้ำโขงเนาะค่ะเพิ่นก็สิขึ้นมารับให้ มาซ่อมเครื่องไง ทอหูกทอผ้าเนาะค่ะเพิ่นก็สิซ่อมให้เป็นหลาเข็นฝ้ายเข็นหยังเป็นอิ่วฝ้ายเนาะค่ะพอดี เพิ่นก็สิซ่อมไผมีปัญหาหยังเนาะค่ะก็สิไปวางไว้ตื่นเช้ามามาเอาก็ไปใช้ได้ดีคือเก่านะคะ แต่ว่ามีมื้อหนึ่งมี ผู้หนึ่งนี่เพิ่นพ่อเฒ่าคนหนึ่งนี่เพิ่นเอามาซ่อมแล้วเพิ่นก็แอบเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นแอบเบิ่งแล้วเพิ่นก็เห็นมีคนขึ้นมา ซ่อม ไอ้พวกไอ้ เครื่องทอหูกทอผ้าเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเอิ้นไปใส่ว่า ซ่อมให้ดีๆแหน่เด้อเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยจ้อยลงน้ำ นับจากมื้อนั้นถึงมื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้ ขึ้นมา ซ่อมมาหยังให้ไผอีกเลยเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่น รู้ว่ามนุษย์เฮานี่ บ่มี ธรรมะบ่มีสัจจะเนาะค่ะ ไปจะจอบมาแอบเบิ่งเพิ่นนี่ก็คือ หลังจากนั้นเพิ่นก็บ่ได้ขึ้นมาอีกเลย นี่คือยายแม่เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ
ตรงจุดนี้เนาะค่ะทางฝั่งลาวนะคะฝั่งสปป.ลาวนี่ ก็สิเป็นหอเป็นโฮงเพิ่นอีกหม่องหนึ่งเพิ่นว่าเนาะค่ะเมื่อหลายปี5-6 ปีที่แล้วเนาะค่ะก็สิมี คล้ายๆงูใหญ่เนาะค่ะลอยขึ้นมาถึง ปีนั้นเนาะค่ะเป็นที่โด่งดังมากเนาะค่ะ ก็สิมีคนมาชมมานั่งชมเต็มท่า สิมีเป็นคืองูใหญ่เนาะค่ะเป็น ลอยไปตามลำน้ำโขงอยู่ทางฝั่งสปป.ลาวนะคะ ดีก็ได้มานั่งเบิ่งนำเขาคือกันเนาะค่ะตอนนั้น ค่ะนี่ก็คือภาพที่จับได้ของ กล้อง นี่คือพญานาคที่ถ่ายได้เนาะค่ะนี่ขอ เอามาให้ชมนะคะ
ค่ะพี่น้องปองปายที่ฮักแพงเนาะค่ะนี่คือ หนองน้ำที่พ่อตาทวดผุยเพิ่นเอาควายมานอนแมบน้ำอยู่หม่องนี้เนาะค่ะ แต่ก่อนสิเป็นหนองน้อยๆเนาะค่ะ พอเพิ่นได้ควายมาเพิ่นก็ไถไร่ไถนาไถเบิดมื้อเบิดเว็นเบิดมื้อบ่เมื่อยเนาะเพราะว่ามันเป็นควายธรรมดาเนาะค่ะเพิ่นเอิ้นเด็กซีน้ำแตกเนาะค่ะเพิ่นเอิ้นเปรียบถึงความลี้ลับนะคะเป็นควายแต่บ่แม่นมนุษย์ของเฮาเนาะค่ะคือเพิ่นก็มาผูกตรงนี้พอตาผุยมาสิมาเบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าปรากฏว่าควายที่นอนน้ำอยู่นี่เขียวเนาะค่ะเป็นตัวเขียวๆเป็นเต็มหนองนะคะจากควายตัวน้อยๆเต็มหนอง เพิ่นก็เลยรู้แล้วว่าบ่แม่นควายธรรมดานะเพิ่นก็เลยเอาขึ้นไปบอกว่าไถนาเมื่อยจะพาไปกินหญ้าเพิ่นพาไปปล่อยอยู่หลังภูเนาะค่ะ <laughs> คือที่เคยเว้าเนาะค่ะไปปล่อยอยู่หลังภูนี่คือประวัติคือสถานที่จริงเนาะค่ะเพราะว่าลิลี่ก็มาตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกตอนนั้นลิลี่ก็คือสิบ่ยังบ่ได้เกิดแต่ว่าหรืออาจสิยังน้อยเนาะค่ะเพราะว่าเกิดมาก็ได้ยินเพิ่นเล่าขานกันมานะคะนี่เป็นเรื่องจริงเนาะค่ะไม่ใช่เรื่องนิทาน เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในละแวกลุ่มน้ำโขงของเฮาเนาะค่ะนะค่ะมื้อนี้ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะขออภัยด้วยค่ะวันนี้ได้เล่าเรื่องที่บ่ตรงความจริงเนาะค่ะแต่ว่านี่ก็คัดกรองมาอย่างดีจากผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนเนาะค่ะเพิ่นก็บอกเป็นเสียงเดียวกันมาเนาะค่ะค่ะโอเคค่ะ <laughs>
ค่ะนี่เป็นตำนานพญานาคริมฝั่งโขงนะคะ ที่เป็นเรื่องจริงเนาะค่ะที่เว้าสืบต่อกันมาเป็นทอดๆเนาะค่ะแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะคะบ่แม่นนิทานนะคะนี่คือเป็นเรื่องจริงที่ลิลี่อยากถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเฮาฟังเนาะค่ะความสำคัญของลุ่มน้ำโขงเฮาค่ะมื้อนี้ขอบคุณทุกการเบิ่งการชมนะคะทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเนาะค่ะทุกกำลังใจที่มีให้คนผู้หาอยู่เสมอๆนะคะเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย see you again tomorrow.